สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ Kru Jai จะมากินพามากินข้าวหลังเลิกงานค่ะมาป่นไก่จ้ะ เคยกินบ่จ้ะ โดยธรรมชาติน่ะ Kru Jai จะเป็นคนที่มักกินป่นน่ะ ป่นปลาป่นกุ้งป่นอิหยังแบบนี้นะจ้ะ แล้วก็กินกับผักหลายๆจั่งซี้นะ มื้อนี้มันบ่ บ่มีอิหยังสิป่นก็เลยป่นไก่จ้ะนี่ เนื้อไก่เป็นเป็นเนื้อที่ อั่น เฉพาะเนื้ออกมันน่ะจ้ะ ก็เอามาป่นเป็นเป็นป่นเป็นน้ำพริกนี่ล่ะ แล้วก็ข้าว ข้าวก็จะมีข้าวจ้าวข้าวเหนียวนิดหนึ่ง มันเหลือแต่มื้อวานก็เอา อั่น เอาพลาสติกแรปไว้แล้วก็เอาไปอุ่นน่ะจ้ะ อั่น ออกกรากระเจี๊ยบเขียว แล้วก็ อั่น แตง แล้วก็ อั่น จานผู้ชามผู้ใจก็หนักเด้พี่น้อง อันนี้ หัว อั่น แรดิชแหม Kru Jai ปลูกเองนะจ้ะ อันนี้ก็งามงามนี่ อันนี้บ่แม่นของสวนเจ้าของเดะงามงามนี่ พ่อใหญ่ไปหดผัก สวนเพื่อนบ้าน ไปเก็บของเขาเจ้ามาของเจ้าของบ่งามของเจ้าของแก่น แล้วก็ผักชีล้อมผักลืมผัวจ้ะ แต่บ่กินมันก็ลืมอยู่ผัวก็ได้นี่ นี่นะพี่น้องกินกินกับผักกับหยังซี้นะ เป็นคนมักกินป่น ไก่มาป่นกันนะค่ะ อื้อแซ่บเสย <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวมีอยู่ปั้นหนึ่ง เพื่อนสิสงสัยว่า แม่ใหญ่จะป่นไก่จั่งใด หั่นเป็นตอนน้อยน้อย แล้วไปต้ม ต้มให้มันสุกแล้วก็เอามาตำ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 ใส่ครก แล้วก็เอาน้ำที่เราต้มไก่น่ะใส่ มันก็จะเป็นป่นแบบเนี้ย ป่นแบบน้ำน้อยน้อยค่ะ แซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อ มันสิเป็นลาบมันก็บ่แม่นลาบเนาะ ผักสะระแหน่เพิ่นบอกว่าช่วยระบบการหายใจบำรุงหัวใจ Kru Jai ก็เลยมักกิน อันใดเขาว่าเป็นยากินหมดจ้ะพี่น้อง ย้านตาย อันนี้ก็ญ้อนเขาว่ามันดีน่ะ ซื้อมากินแพงขนาด แพงกว่าเนื้อวัว ผักเมืองนอกแพงเลย แพงกว่าไก่ อืมพี่น้อง มักกิน อิหยังก็เอามาป่นน่ะ แซ่บ บักแตง แตงอ่อน แซ่บบ่เคยป่นไปป่นเบิ่งเด้อ แซ่บ อบหนึ่งนาทีกรอบดีจ้ะ กรอบแซ่บ อืม มะเขือเหี่ยว ค่ะ อืม ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แช่ช่องแข็ง แล้วก็ อบหนึ่งนาทีกรอบ แซ่บกว่าทอด เหี่ย ข้าวเหี่ย แค่นี้ก็กินบ่หมดนี่เห็นบ่พี่น้อง งามขนาด ผักสะระแหน่ เผ็ด ผักสะระแหน่เผ็ด ได้ดี มันเฮ็ดหยังทุ่มหนึ่งอ่ะ ออกมาอาบน้ำ เฮ็ดกับข้าวไปไง ป่นไก่ ทุ่มหนึ่งแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย ก็ดึกแล้ว สองทุ่มก็นอน จ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ๊ะ ที่มาให้กำลังใจ Kru Jai อิ่มแล้วจ้ะ ปลาก็ยังหลาย มันกินผู้เดียวเนาะพี่น้องกินจิบจิบแจ๊บแจ๊บมันก็อิ่ม เอาไปกินเล่น ป่นไก่ยังเลย เห็นบ่ กินมันก็กินได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ผักก็หมด ข้าวก็หมดเนี่ย ยังผักสะระแหน่ กล้วยหน่อยหนึ่ง อ้อ นึกว่าผักหมด แครอทยังอยู่อันหนึ่ง กิน อิ่มแล้ว นี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า กินแล้วก็สินั่ง ถักผ้าจักหน่อยแล้วก็จะนอนนะจ้ะ สองทุ่มก็นอนเนาะ มันก็ โอ้ยเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ก็ดึกแล้ว นั่นล่ะชีวิต ก็กินแซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง กินแซ่บอยู่ นอนก็บ่ค่อยเท่าใด เพราะว่าคันนอนหัวค่ำก็ตื่น ตีสองก็ตื่น ตื่นแล้วก็กลับไปนอนก็บ่หลับ มันก็วัย มันเป็นนำวัยมันเนาะ ใช่ป่ะ ก็สุขภาพร่างกายก็มันก็ ก็บ่ถึงกับว่าดี แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าแบบทรุดจนว่าย่างบ่ได้ก็มันก็บ่แม่น ก็ถูๆไถๆไปนะจ้ะ ตื่นก็จั่งว่าตื่นน่ะ นี่นะก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะ ความสุขของคนมันก็คนละอย่างคนละแบบเนาะ ผู้ใดมักกินอันใดก็เฮ็ดไป ก็ไปเฮ็ดไปก็กินไปเนาะจ้ะ แต่ว่า Kru Jai มักกินแบบนี้ กินแล้วมันสบายท้องสบายไส้มันบ่อืด มัน หลังๆนี่ก็จะกินหยังลงไปมันก็จะอืดนะจ๊ะ มันบ่เหมือนมันบ่ย่อย ถ้ากินผักกินหยังสิมันก็จะเบาๆท้องแหน่จักหน่อย จ้าพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะ ที่มาให้กำลังใจกันและกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ก็พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ